สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว pool villa ที่เกาะช้างนะคะ ก็ไม่เชิงรีวิวค่ะ ก็จะเป็นประมาณว่า อยู่เกาะช้างมาได้ 5 เดือนนะคะ มีอะไรบ้างในบ้านหลังนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทัวร์กันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะ ก็จะเจอสวนเจอสระน้ำเจอบ้านโอ้โหสวย สวยงามมาก โอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซฟานะคะ ก็จะมีกิจกรรม เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ โอ้โห มีเกโก้ด้วยนะคะ อาหารอิ่ม โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเข้าไปในตัวบ้านเลยนะคะ ตัวบ้านจะมีครัวค่ะ แล้วก็จะมีโซฟานั่งเล่นนะคะ มีหนังสือหนังสือของเราเองค่ะ ในครัวนะคะก็จะมีกิจกรรมที่เราทำเยอะเลยนะคะทำขนมนะคะ กินข้าวกับข้าว มีทบอลบลูเบอรี่ชีสพาย ชั้นต่อไปนะคะ ก็จะไปที่ชั้น2เลยนะคะ นี่นะคะก็จะโชว์หนังสือ ชั้น2นะคะ ขึ้นไปกันเลยค่ะ ก็ชั้น2นะคะก็จะมีเป็น2ห้องนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องที่มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีบาลคอนีค่ะ ระเบียงนะคะ ก็เตียงก็ใหญ่ได้ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่านอนได้ประมาณ3คนค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนอนของดิฉันเองนะคะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่นี่มีน้องไม่รูปน้องด้วย ก็จะมีเป็นบาลคอนีเหมือนกันนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมาก เห็นวิวด้านนอก โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะลงไปด้านล่าง จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ด้านล่างก็จบแล้วค่ะ จบการรีวิวค่ะลืมบอกนะคะ คืนละ 4,000 บาทนะคะ ส่วนตัวเช่าเป็นรายเดือนค่ะ ก็เลยจะได้ถูกหน่อยนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ